ถ้าเราเปลี่ยนโหมด 3 สิ่งนี้ทำงานเปลี่ยนใหม่หมด การเบรกเปลี่ยนไป คันเร่งเปลี่ยนไป พวงมาลัยเปลี่ยนไปนั่นเอง composite เบิกใหม่เป็นหมื่นนะข้างหนึ่งนะครับ เป็นคนละเกรดงานกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะ เห็นไหมมันจะเป็นคล้ายๆหนังนุ่มๆนะครับ จะไม่เหมือนเอเวอเรสต์สวยนะครับ ข้างหลังมันจะดูเป็นแบบ มิติเหมือนรถสปอร์ต ถ้าเป็นตัวก่อนเนี่ยเป็น 2.7 เอทานอลบายพาสแต่ว่าตัวนี้เป็น 2.5 ถ้าเป็นตัวเบนซินจะเป็นตัว 2.5 light valve ก็คือปรับพวงมาลัยได้ แต่ดีเซลเนี่ยจะไม่สามารถปรับได้นะ แต่ขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองได้นะครับ แล้วก็จนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยใส่ 305 นะที่ใส่เข้าไปเนี่ยลายนี้เป็นล้อที่โดนก๊อปมากที่สุดนะครับ ในของฟูเอลนะแคร้งไปให้ใหม่ คันนี้ทำยาวไปถึงเกียร์เลยนะ ด้านหน้าเปลี่ยนกันชนหน้าเป็นของตัว Hamer Atlas นะครับ เป็นตัวใหม่ของตัว Hamer ไฟ C Cam เนี่ย ตัวนี้สามารถหรี่แสงเองได้นะครับ composite คือมันจะมีความแบบ แข็งและเบาด้วย สวัสดีครับ Max CAR168 นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถที่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นตัวสุดตารางของ Ford นะครับ Top Performance ของ Ford เลยมันคือ Ford Ranger Raptor นั่นเองนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ Ford จะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน คือเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลและเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ส่วนที่เห็นทาง ขวามือผมที่ผมมาจอดคันนี้ที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ราคาปกตินะครับ ไม่รวมสีพิเศษแบบนี้ 1,799,000 บาท ถ้าหากเป็นสีเทาลัมโบ หรือเป็นสีส้มเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ เป็นราคา 1,809,000 บาท คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ให้กำลังแรงม้าที่ 210 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดที่ 500 มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ e-shifter นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องของตัว Raptor ก่อนนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นบล็อกเดียวของ Ford Ford มีบล็อกเดียวเท่านั้นคือ 2.0 ดีเซลนะปัจจุบันนะครับ เราจะไม่พูดถึงตัว 3,000 V6 ที่มันจะเข้ามาเร็วๆนี้ เบรกเป็น electronic brake booster ถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยว่าฝั่งซ้ายนะครับ ตรงที่ผมมือชี้เนี่ยจะเป็น electronic brake booster คือเป็นกล่องเบรกไฟฟ้าทำไมต้องเป็นกล่องเบรกไฟฟ้านะ เพราะว่ารุ่นนี้มีโหมดการขี่ให้เลือกนะ โหมดสปอร์ต โหมดถนนลื่นนะครับ โหมดลากพ่วง โหมดวิ่งทะเลทราย โหมดบาฮานะครับ ทุกโหมดที่เราใช้เนี่ยมันจะเปลี่ยนระบบเบรกไปทั้งหมดนะ เพราะระบบที่มีเนี่ยเป็นเบรกไฟฟ้า คันเร่งไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้า ถ้าเราเปลี่ยนโหมด 3 สิ่งนี้ทำงานเปลี่ยนใหม่หมด การเบรกเปลี่ยนไป คันเร่งเปลี่ยนไป พวงมาลัยเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ตัวด้านหน้าพัดลมเนี่ยเป็นพัดลมแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็ไม่มีตัวสายพานมู่เล่เข้ามาเกี่ยวกับตัวหน้าเครื่องแล้วนะครับ ก็จะ ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ไม่ต้องไปโหลดกำลังเครื่องยนต์ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ AGM นะครับให้กำลังที่ 12 โวลต์ 80 แอมป์ตัวนี้แต่ค่า CCA เนี่ยสูงถึง 800 CCA นะครับหลายคนสงสัยว่าไอ้ค่า CCA เนี่ยมันคืออะไร CCA จริงๆแล้วมันคือค่าที่ ไว้บอกว่ารถคันนี้สามารถทำงานสตาร์ทเครื่องยนต์จุดระเบิดติดง่ายในอุณหภูมิต่ำนะครับยิ่งค่า CCA มันสูงนั่นหมายความว่าเวลาที่เรา สตาร์ทเครื่องในที่มันมีอากาศหนาวเนี่ยก็จะติดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับอย่างลูกค้าต้องการเอาไปใช้ที่ เขาเรียกว่าอะไรมีอากาศหนาวเย็นนะบนดอยบนเขานะครับเพราะมันก็ผลิตที่ไทยเนี่ยส่งออกขายออสเตรเลียส่งออกขายที่เวียดนามด้วยก็มีอากาศหนาวกว่าบ้านเรานะครับ และที่สำคัญ Raptor มีตรงนี้ครับซึ่ง Ranger รุ่นอื่น Everest จะไม่มีก็คือตัวกล่องฟิวส์นะครับซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ยมันเป็นกล่องที่พ่วงกับสวิตช์นักบินในห้องโดยสารนะครับที่คนขับ Raptor จะเรียกว่าสวิตช์นักบินอยู่บนหัวเราเนี่ยนะครับไอ้กล่องตัวเนี้ย มันไว้ทำอะไรสมมุติว่าลูกค้าต้องการติดไฟหน้าพวกนี้เพิ่มนะ ก็เดินสายไฟจากตรงนี้เข้ามาเสียบในกล่องนี้ได้เลยเอาฟิวส์ใส่นะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับจะมี 25 แอมป์ 20 แอมป์ 15 แอมป์ 10 แอมป์ 5 แอมป์ให้เลือกอยู่ที่ว่าเราต้องการใช้กำลังไฟขนาดไหนนั่นเอง ที่สำคัญเราเห็นบริเวณนี้ Ford ออกแบบมาดีมากนะครับเพราะเขารู้ว่าลูกค้าต้องทำการติดไฟติดอะไรบริเวณนี้ ถ้าเมื่อก่อนเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ครับวันนี้แต่อินเตอร์คูลเลอร์ถูกย้ายมาไว้ด้านล่างบริเวณนี้นะครับทำให้อากาศไหลเวียนได้ flow กว่าบริเวณนี้เลยเป็นแค่ตัวแอร์เท่านั้นนะครับ ข้อดีที่วางแอร์ตรงนี้ไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์กั้นก็หมายความว่า แอร์เนี้ยเย็นเจี๊ยบแน่นอน ของ Ford นะครับเป็นรถที่แอร์เนี่ยอุณหภูมิต่ำที่สุดเวลาเราปรับด้วยมือนะ 15.5 องศานะครับและมี max กว่านั้นก็อยู่ประมาณสัก 14 องศานั่นเองสำหรับตัว Ford แล้วมีแอร์ฮีเตอร์ให้ด้วยนะครับก็เขาเรียกว่า มันก็ช่วยให้เราเป็นแอร์อุ่นในอากาศหนาวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวทีนี้ในเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันบ้างของรถคันนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ย ตกแต่งอะไรบ้างไม่มีครับนี่คือเดิมๆทุกอย่างหมดเลยนะยกเว้นตัวกันชนด้านหน้าเราดูด้านบนเนี่ยกระจังหน้าเดิมนะครับกระจังหน้า Raptor เป็นวัสดุแบบ composite ไม่ใช่เป็นพลาสติกทั่วไปนะเป็น composite คือมันจะมีความแบบ แข็งและเบาด้วยนะอารมณ์คล้ายๆล้อจักรยานนะครับที่แบบว่าแพงๆนะก็จะเป็นแข็งด้วยเบาด้วยเนี่ยครับคือวัสดุคล้ายๆกันเลยนะไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ bi-matrix C clamp ไฟ C clamp เนี่ย ตัวนี้สามารถหรี่แสงเองได้นะครับเช่นสมมุติว่าเราขี่ตอนวันเนี่ยนะครับกลางวันอาจจะไฟกลางวันเราเห็นว่ามันสว่างมากนะแต่พอกลางคืนเนี่ยแล้วเราลองมีไฟมากระทบบริเวณนี้ หลอดนี้จะมีทั้งหมด6หลอดนะครับมันสามารถจะหรี่แสงลงได้เป็นบางหลอดเพื่อให้รถที่สวนมาเนี่ยไม่แสบตาแค่นั้นเองนะปกติขี่กลางคืนถ้ารถเก๋งวิ่งสวนมา เห็นไฟหน้าเราก็จะสังเกตได้นะแต่ว่านี้เราจะหรี่แสงให้คือมันจะดับ ไฟบางดวงลงนะแต่ยังเป็นตัว C เหมือนเดิมนะครับ ไฟสูงและไฟต่ำนะครับ แล้วก็มีไฟที่มองมุม 180 องศาอีกเหมือนกันนะ มันจะมองมุมมาบริเวณนี้ที่ผมยืนอยู่นะ เท่ากับว่า ผมขี่อยู่ในป่าอย่างเงี้ย ต้องการดูว่าลายบริเวณเนี้ยมันเป็นเขาเป็นเหวไหม ก็เพียงแค่เข้าเกียร์ D และหักพวงมาลัยมา ไฟดวงนี้จะส่องมาทางนี้นะครับ ถ้าเป็น รุ่นอื่นก็ทำไม่ได้เพราะว่าต้องหันหัวมาเท่านั้น อันนี้คือสามารถที่จะดูด้านข้างได้เลย ด้านหน้าเปลี่ยนกันชนหน้าเป็นของตัว Hamer Atlas นะครับ เป็นตัวใหม่ของตัว Hamer พร้อม ใส่ไฟตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะ เป็นไฟที่เขาเรียกว่าไฟสปอตไลท์แหละ เอาไว้ส่องดูอะไรเวลากลางคืนนะ เซ็นเซอร์ถอย เซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 จุด ยังมีให้เหมือนเดิมนะ สังเกตดูว่า Raptor จะมี 6 จุดนะครับ นะ เซ็นเซอร์จะมีให้ 6 จุด มีบริเวณนี้อีก เพราะว่ารุ่นนี้มันสามารถที่จะถอยจอดเข้าซองเองได้นั่นเองนะครับ ช่วงล่างนะครับ ด้านล่างที่เห็นเนี่ยนะ ที่เห็นเนี่ยเราใส่ในตัวของตัวแคร้งเข้าไปให้ใหม่นะ ใส่แคร้งไปให้ใหม่ คันนี้ทำยาวไปถึงเกียร์เลยนะ เป็นแคร้งยาวไปถึงเกียร์เลยนะครับ ใส่แคร้งใหม่ ตัวลากจูงยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คันนี้ไม่ได้ทำการยกไม่ได้โหลดนะ เพราะว่าปีกนกเดิมเป็นปีกนกอลูมิเนียมนะครับ จะไม่เหมือนกับปีกนกแต่งทั่วไปนะครับ ไอปีกนกตัวนี้มันมีน้ำหนักเบามาก เป็นอลูมิเนียมนะครับ ถ้าความหนักเนี่ยห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลย ตัวนี้ เป็นปีกนกที่เบามากๆนะครับ ถ้าเป็นของ Profender ก็น่าจะหนักประมาณสักข้างละประมาณสัก 5-6 โล อันนี้แค่ประมาณผมว่าไม่ถึง 2 โลนะสำหรับปีกนกข้างหนึ่งล้อ เปลี่ยนเป็นล้อ Fuel ลายนี้เป็นล้อที่โดนก๊อปมากที่สุดนะครับ ในของ Fuel นะ มีแบรนด์จีนเนี่ยก๊อปลายนี้เยอะมากนะครับ เป็นลาย bridge นะเขาเรียก Fuel bridge นะ Fuel นี่ก็เป็นของล้อแบบอเมริกาแท้ๆอยู่แล้วนะครับล้ออเมริกานะ Fuel นะครับ ก็คนเล่นออฟโรดจะรู้จักกันดีล้อ Fuel ล้อพวกนี้มันไม่ได้เบานะ มันก็มีน้ำหนักมาก แต่มันมีความแข็งแรงนะครับ ใส่ด้วยยางโตโย Open Country 305 นะ ที่เห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ 275 นะครับ ไม่ใช่ 285 ใส่ 305 นะ ที่ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ ก็เลยดูแบบว่ารถมันดูล้อเต็มๆหน่อยนะครับ แล้วมาดูซิว่ามันล้นไหมเห็นไหมถ้าเรามองในมุมเนี้ย ให้ผมวัดล้นนะ ผมว่าประมาณ 4 เซนติเมตร 3-4 เซนติเมตรที่ล้นมานิดเดียวนะครับ ไม่ใช่ปัญหา Raptor เนี่ยจะฝากระโปรงจะมีตัว ระบายอากาศที่อยู่ด้านบนบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีกล้อง ADAS ที่ทำงานควบคู่กับตัวเรดาร์ด้านหน้าที่สามารถทำให้รถเนี่ยมันเขาเรียกว่าขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองได้นะครับ แล้วก็จนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยสำหรับ Raptor เนี่ยจะไม่มีในส่วนของราวหลังคานะครับ ไม่มีมาให้นะครับ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ไม่มีมาให้นะครับราวหลังคานะ มาถึง ด้านหลังกันบ้างนะครับ ช่วงล่างของตัว Raptor ที่ผมบอกเนี่ยเป็นโช้คแบบ Fox นะ เป็น Fox นะครับ 2.5 ถ้าเป็นตัวก่อนเนี่ยเป็น 2.7 เอทานอลบายพาสแต่ว่าตัวนี้เป็น 2.5 ถ้าเป็นตัวเบนซินจะเป็นตัว 2.5 ไลท์วาล์วก็คือปรับจากพวงมาลัยได้แต่ดีเซลเนี่ยจะไม่สามารถปรับได้นะแต่จริงๆถ้าปรับไม่ได้แล้วก็ถือว่าขับดีอยู่แล้วนะครับเป็นกระบะที่ไม่มีแหนบนะครับไม่มีแหนบนะเป็นโช้คชุดโช้คอย่างเดียวเลยไม่มีแหนบนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนตัวล้อหลังนะถ้าเราสังเกตดูล้อหลังนะครับเบรกจะเล็กกว่าตัวล้อหน้านะครับตัวนี้ด้านหลังเพราะด้านหลังจะเป็นเพียงแค่2 pot นะถามว่าเบรกเดิมเอาอยู่ไหมก็เอาอยู่นะถ้าลูกค้าไม่ได้แบบว่าขับรถไวเลยมากคันนี้เปลี่ยนท่อด้านหลังเป็นเหมือนตัวเบนซินเลยคือตีท่อออกคู่นะเห็นไหมถ้าใครไม่เห็นเนี่ยจะไม่รู้นะครับคิดว่ามันเป็นตัวเบนซินแต่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าตัวดีเซลเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นท่อเดี่ยวนะแต่อันนี้คือเดินใหม่นะให้มันเป็นตัวเหมือนตัวเบนซินนะครับมีท่อคู่ ไฟท้ายด้านหลังเนี่ยนะจะมีระบบ Blind Spot Mode แล้วก็ตัวเรดาร์นะตัวนี้ เอาจริงว่ามันสะดวกหน่อยนะครับเวลาที่เราถอยหลังออกไปเช่นเราไปกินกาแฟใช่ไหมแล้วถอยไปมีรถวิ่งมาบริเวณนี้นะครับ เรามองไม่เห็นอยู่แล้วแหละรถมันจะเบรกให้เองนะแต่จะมีข้อเสียอยู่เวลาที่เรายูเทิร์นแล้วเรายูเทิร์นไม่พ้นอ่ะแล้วเราจะถอยอ่ะถอยปุ๊บคาเลยค้างเลยนะครับต้องเหยียบเพิ่มนะก็จะมีตรงนี้จุดนี้ด้วยถ้าเลี้ยวไม่พ้นนะครับ ทีนี้มาดูด้านในกันหน่อยนะครับ ด้านในเนี่ยสิ่งที่ไม่เหมือนตัวเบนซินคือพวงมาลัยจะไม่มีปุ่มปรับท่อให้ปุ่มปรับโช้คไม่มีให้นะครับปุ่มปรับท่อปรับโช้คไม่มีแต่พวงมาลัยด้านในจะเป็นประมาณนี้มี paddle shift มาให้นะครับ paddle shift มีมาให้เอาไว้ shift เข้าเกียร์เวลาไปป่าไปเขานะครับแล้วก็เบาะของตัว Raptor เนี่ยมันจะเป็นเบาะนะครับที่เป็นทรงเหมือน รถแข่งนะถ้าดูจากเนี่ยข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่พอเราไปดูด้านหลังเนี่ยผมชอบดูด้านหลังมากเลยนะครับ สวยนะครับข้างหลังมันจะดูเป็นแบบ มิติเหมือนรถสปอร์ตหน่อยนะแล้วก็มีตัวที่ชาร์จไฟให้ด้วยนะครับ230 โวลต์ เป็นปลั๊ก3ตาเลยนะครับเสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็มีตัวชาร์จ Type C ให้ด้วยแอร์ด้านหลังมีปรับได้นะครับพนักพิงหลังมีถุงลมนิรภัยมีให้รอบคันเลยนะครับพอเราเข้ามาข้างในรถนะข้างในรถ พวงมาลัยทุกอย่างเนี่ยนะครับจะเป็นแบบเกรดพรีเมียมหมดสิ่งที่ไม่มีเหมือนตัวเบนซินคือไม่มีคำว่า B&O ตรงนี้ ถ้าเบนซินจะมี B&O คือเป็นเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียง B&O นะครับ บริเวณนี้ก็เช่นกันนะจะเป็นหนังแบบนี้เห็นไหมเอามือจับเข้าไปนะครับมันจะเป็นคล้ายๆหนังนุ่มๆนะครับจะไม่เหมือนเอเวอเรสต์หรือว่ารถกระบะเรนเจอร์นะครับจะไม่มีตรงนี้อันนี้คือพรีเมียมมาให้หมดถุงลมนิรภัยรอบคันนะครับ7ลูกเอาง่ายๆนะครับเกียร์เป็น e-shifter นะแล้วที่สำคัญคือมันจะมีตัวโหมด 4A มาให้นะครับมีโหมด 4A ขึ้นมาให้ 4A เนี่ยก็คือนะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยเราไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรมาปรับบ่อยๆนะครับก็ใช้ 4A อย่างเดียวได้เลยนะครับหน้าจอก็จะคล้ายๆกับพวก Everest นะครับหรือว่าตัวที่เป็นรถของ Wildtrak นะตัวท็อปทั่วไปมีที่ชาร์จ แบบ ไร้สายให้นะครับชาร์จโทรศัพท์มือถือไร้สายได้ด้วยนะครับ พวงมาลัยเนี่ย จริงๆคือไฮไลท์ของ Raptor นะเพราะพวงมาลัยมันจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับจะมีตัวสีแดงวันนี้ให้ดูนะแล้วก็ตัว Paddle Shift เนี่ยจะทำมาจากเขาเรียกว่าวัสดุที่เป็นแบบอากาศยานนะครับที่เขาเรียกนะมันจะมีเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูนะครับเห็นไหมมันจะมีความแบบ พรีเมียมนะมีความแบบพรีเมียมนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูแบบใหญ่เทอะทะจนเกินไปก็คือใช้งานพอดีกับนิ้วมือเวลาที่เรากดนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เลยของ Raptor นะครับแล้วก็จะมีคู่มือบอกการเติมลมว่าต้องเติมเท่าไหร่ยังไงอะไรยังไงนะครับนะ กล้องรอบคันนะครับมีมาให้หมดนะต้องบอกว่าอะไรที่ตัวท็อปมีทั้งหมด พวกนี้มีหมดนะครับมีตัวสัญญาณ blind spot ที่กระจกมีมาให้ ซุ้มล้อ Raptor เนี่ยที่ผมบอกเหมือนกันติดมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นวัสดุแบบ composite เนี่ย สังเกตดูอันนี้นะ composite เบิกใหม่เป็นหมื่นนะข้างหนึ่งนะครับและไปดูอันนี้ อันนี้จะเป็นพลาสติกปกตินะครับเพราะว่าจริงๆจะไปเบิกแบบนั้นมันก็เบิกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันราคาแพงมากนะเห็นไหมอันนี้จะเป็นคนละเกรดงานกันนะครับไม่เหมือนกันนะเห็นไหม ถ้าเป็น Raptor เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวัสดุเกรด composite นะครับมันก็จะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรแข็งแรงกว่านะดูสวยงามกว่านะครับแล้วก็ทนต่อการใช้งานด้วยเคยขับชนเหมือนกันนะไม่แตกด้วยนะไม่แตกนะครับแค่แบบ ถลอกเป็นรอยถลอกไปเลยนะครับนะโอเคนะครับผู้ชมท่านใดสนใจที่จะ สนใจซื้อรถก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างได้นะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ